สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลกับตอนคุณแม่ขาพาช็อปนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ยที่ อี พี ก่อนๆเลยนะคะ ที่แม่นุชพาไปห้างใกล้ๆบ้านแล้วแม่นุชเล่าให้ฟังว่าร้าน H and M นะคะ ห้างใกล้ๆบ้านแม่นุชเขาจะปิดตัวลงค่ะ เขาก็เลยขนสินค้าทั้งร้านเนี่ยมาลดราคาลง แล้วแม่นุชก็ได้นี่ค่ะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดู แต่ก่อนที่แม่นุชจะรีวิวให้ดูไปดูบรรยากาศวันนั้นกันค่ะ ตะกี้สามีเดินมาบอกว่าทำไมเขาถึงลดเยอะขนาดนี้ เพราะว่าร้าน H and M สาขาเวสคันตันที่แถวบ้านแม่นุชนะคะ เขาจะปิดค่ะ เนี่ยหกสิบโครนเอง ลดแบบเยอะมาก แต่ไม่รู้จะซื้อไปทำไม <laughs> ซื้อเสื้อยืดมา ได้เสื้อยืดมาสามตัวค่ะ ตัวละ ห้าสิบโครนนะที่แม่นุชได้มา ได้เสื้อมิกกี้เมาส์นี่แบบนี้มา ตัวละห้าสิบโครนนะคะ ร้านเขาจะปิด เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงว่าจะมีลดไปเยอะกว่านี้ไหม
ค่ะเพื่อนๆก็ดูบรรยากาศในร้านวันนั้นย้อนหลังอีกทีนึงเผื่อเพื่อนคนไหนจำไม่ได้นะคะที่ร้าน H and M ค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวแม่นุชก็จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าวันนั้นแม่นุชได้อะไรมาบ้างนะคะสินค้าราคาย่อมเยาแค่ไหนจริงๆแล้วพรุ่งนี้หรืออีกวันสองวันนะคะแม่นุชว่าจะไปส่องอีกเผื่อมีอะไรที่เขาขนมาโละมาลดราคานะคะเพราะว่าสินค้าที่นี่เนี่ยนอกจากว่าจบซีซั่นหรือว่าหลังปีใหม่อะไรเอ่ยของจะลดราคาคือแบบเสื้อผ้าที่นี่จะถูกมากแต่ยกเว้นอาหารนะคะอาหารที่นี่จะแพงมากแล้วยิ่งร้านไหนสาขาไหนที่เขาจะปิดตัวลงแบบนี้นะคะคือเขาจะโละสินค้าเขาจะขายของแบบตัวละห้าโครนสิบโครนยี่สิบสามสิบบาทร้อยกว่าบาทอะไรแบบเนี้ย คือมีเยอะมากนะคะเดี๋ยวอีก สองสาม วันไม่รู้จะไปส่องอีกนะคะแต่เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็มาดูกันว่าจากวันนั้นแม่นุชได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวรีวิวให้ดูค่ะแม่นุชได้ของมาสามอย่างนะคะก็นี่ให้ดูเป็นเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดจาก H and M ก็เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะเป็นเสื้อยืดของเอ่อลิขสิทธิ์ของดิสนีย์นะคะแบบนี้ใส่สบายๆวัยสี่สิบบวกๆก็ยังใส่ได้อยู่นะไม่รู้เห็นว่ามันน่ารักดีค่ะแบบนี้เลย ตัวหนึ่งก็ไม่แพงตัวหนึ่งก็ห้าสิบโครนนะคะแบบนี้นี่ ได้ลายมินนี่แบบนี้มาอีกตัวหนึ่งนะคะ มีมินนี่แล้วดิฉันก็ต้องมีนี่มิกกี้เมาส์นะคะก็เป็นดิสนีย์เหมือนกันเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ อะไรนะตัวนี้เขาเรียกสนูปี้หรือเปล่าคะ นี่ได้มาสามตัวค่ะราคานี่ป้ายแดงนะคะห้าสิบโครนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสามตัวนี้ที่มนุษย์ได้มาก็หนึ่งร้อยห้าสิบโครนนะคะหรือว่าห้าร้อยยี่สิบห้าบาทน่ารักมากทุกตัวนะคะจะเป็นเอ่อเป็น ไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์มินนี่จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ แต่ว่ามิกกี้มนุษย์หา เอ็กซ์ เอส ไม่มีมนุษย์เลยได้ไซส์ S มาค่ะ เป็นเสื้อยืด ธรรมดาธรรมดาสีขาวสองตัว แล้วก็สีเทาเป็นไซส์ S แบบนี้นะคะ ของ ดิสนีย์ได้มาจากร้าน H and M ที่จะปิดตัวลงนั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าราคาย่อมเยานะคะ หนึ่งตัวอยู่ที่ ห้าสิบ โครน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สามตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครน ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวอีก สองสาม วันนะคะ ไม่รู้จะพาไปดูบรรยากาศที่ร้านสา เอ่อ ร้าน H and M สาขาที่เขาจะปิดตัวลง เดี๋ยวพาไปส่องว่า มีอะไรบ้าง ราคาถูกแค่ไหน บางทีอาจจะได้ของแบบ ราคา ยี่สิบสามสิบ บาท แต่เป็นสินค้าของ H and M ซึ่งก็ถือว่าถือว่าเป็น street brand นะคะที่คุณภาพก็ถือว่าใช้ได้ถ้าหากว่าไม่คิดถึงว่า High End Brand อะไรประมาณนี้นะคะ ก็วันนั้นที่ไปมาค่ะ ก็ได้มาประมาณนี้แหละนะคะ เสื้อยืดสามตัว ตอนแรกจะเอามาเยอะกว่านี้ แต่สามีบอกว่า พอก่อนเธอ พอพอ นี่มิน อันนี้มิกกี้นะคะ มีมิกกี้แล้วก็ต้องมี <laughs> มินนี่ค่ะ เอามาใส่สบายๆอยู่บ้าน หรือว่าใส่วันที่แบบ แต่งตัวง่ายๆไปกับลูกสาวอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คลิปนี้มนุษย์ก็เอาของราคาถูกนะคะ เอาสินค้าที่ไปได้มาตอนที่เขาลดราคามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยังไงมนุษย์ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆค่ะ มนุษย์ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะเพื่อนๆแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้แนะนำติชมอยากให้มนุษย์ทำคลิปอะไร แล้วก็สามารถส่ง Super Thanks แล้วก็สมัคร member ที่ช่องคุณแม่ขาได้แล้วนะคะ จบคลิปก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บาย